รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าสุดปลายด้ามขวานของประเทศไทยนี้เป็นแหล่งกำเนิดของผลไม้อีกหนึ่งชนิดที่มีรสชาติหอมหวานอร่อยและมีชื่อเสียงอย่างมากเลยครับซึ่งนั่นก็คือลองกองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ครับ ลองกองนราธิวาสจัดได้ว่าเป็นผลไม้ขึ้นชื่อที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดนราธิวาสเป็นอย่างมากเลยครับ ลองกองมีปลูกอยู่ทั่วพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสโดยมีแหล่งปลูกลองกองกันมากในบริเวณอำเภอระแงะอำเภอศรีสาครและอำเภอสุไหงปาดีโดยเฉพาะอำเภอระแงะถือเป็นต้นกำเนิดของลองกองซีโปลองกองตันหยงมัด ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนราธิวาส ด้วยเพราะลักษณะของพื้นที่ที่มีอากาศร้อนชื้นปริมาณน้ำฝนพอเหมาะและดินที่เหมาะสมโดยเฉพาะเป็นดินร่วนปนทรายและมีอินทรีย์วัตถุสูงที่ส่งผลให้ลองกองนราธิวาสมีอัตลักษณ์ในเรื่องของรสชาติหอมหวานเฉพาะถิ่นต่างจากแหล่งปลูกพื้นที่อื่นๆอย่างเด่นชัดครับ ลองกองนราธิวาสนี้ที่มีประวัติยาวนานมากเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ครับลองกองของจังหวัดนราธิวาสเดิมจะอยู่ในป่านะครับ
ครับ
ในสมัยก่อนนะครับ ควานช้างนะครับได้เข้าไปในป่าแล้วไปเจอผลไม้สุกสีเหลืองแล้วก็เห็นลิงกำลังเก็บมาทานอยู่นะครับ
ครับ
ในส่วนของลองกอง ก็เลยเห็นว่าสัตว์กินได้นะครับคนก็น่าจะกินได้นะครับพอเข้าไปดูก็เป็นสีเหลืองแล้วก็
อืม
ทดลองเอามาชิมดูนะครับ
ครับ
จะมีกลิ่นหอมหวานชื่นใจนะครับก็เลยไปเก็บที่บนต้นนะครับแล้วก็ ด้วยธรรมชาติของลองกองนะครับเมื่อผลสุกแล้วมันจะร่วงเขาก็เลยประคองผลไม้ อุ้มมานะครับก็ถ้าภาษาพื้นเมืองตอนนั้นเขาเรียกดูกงดูกงก็คืออุ้มแล้วก็เรียกตอนนั้นก็ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าลูกอุ้ม
อ๋อ ครับ
ถ้าภาษาอิสลามนะครับก็เรียกดูกง นะครับ ตอนหลังก็เรียก บูวะดูกงนะครับแล้วก็พูดมาเรื่อยๆแล้วก็เพี้ยนมาเป็นลองกองจนทุกวันนี้ครับผม
ครับ แล้วลองกองนราธิวาสนี้มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของลองกองนราธิวาสนะครับลองกองจะมีสภาพขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศนะครับคืออากาศร้อนชื้นนะครับแล้วก็เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ
ครับ
ผลผลิตที่ออกมานะครับ ลองกองจะมีรสชาติหวานหอมนะครับก็เป็นลองกองของนราธิวาสจนสุดท้ายนะครับเราก็ขอ
ครับ
จี ไอ สิ่งบ่งชี้ว่าลองกองนี้คือลองกองนราธิวาสตอนนี้ก็ได้ จี ไอ มาแล้วนะครับ
อืม
จำนวน ยี่สิบสอง รายแล้วก็อีกสามกลุ่ม
ครับ
ยี่สิบห้า รายรวมแล้วตอนนี้นะครับ สี่สิบเจ็ด รายครับผม
สี่สิบเจ็ด ลายครับ ลองกองนราธิวาสมีคุณลักษณะเด่นเฉพาะ คือ เมื่อผลสุกผิวจะเป็นสีเหลืองทอง ไม่มียาง เนื้อใสเป็นแก้ว เนื้อแห้ง เมล็ดลีบเล็ก จนถึงไม่มีเมล็ดเลยครับ และมีรสชาติหวาน มีกลิ่นหอมที่ชวนรับประทานเลย ซึ่งจะให้ผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายนของทุกๆปีครับ นอกจากลองกองจะให้ผลสดมาแล้ว สามารถนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างครับ
คือตอนนี้ที่นำมาแปรรูปคือผลผลิตที่ตกเกรด
ครับ
หรือคือเสียหายไม่สามารถจำหน่ายได้ เกษตรกรจะนำมาทำน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
ครับ
ครับ
แล้วก็บางส่วนก็สามารถนำมาทำไอศกรีม
ครับ
นำมาทำเป็นส่วนผสมของโลชั่นเครื่องสำอางประมาณนี้
อืม อืม
แล้วก็ทาง มหาวิทยาลัย
ครับ
ต่างๆได้มาร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดอำเภอเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ตอนนี้อาจจะเป็นลองกองอบอบแห้ง
ครับ
ซึ่งซึ่งตอนนี้กำลังพัฒนาซึ่งเป็นปัญหาของลองกอง ที่ไม่สามารถเก็บ รักษาได้นานด้วยอายุตอนนี้มันจะจะเสียหายจะช่วยเหลือเกษตรกรได้ในส่วนตรงนี้ครับผม
ครับ แล้วอย่างลองกองนราธิวาสนี้ ถ้านำไปปลูกในสถานที่อื่นที่นอกจากจังหวัดนราธิวาส จะมีกลิ่นหรือรสชาติเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ด้วยลักษณะที่เราขึ้นทะเบียน จี ไอ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของลองกองนราธิวาส
ครับ
ซึ่งพันธุ์เดียวกันไปปลูกที่อื่นไม่สามารถ จะให้กลิ่นรสชาติตรงนี้ได้เลยเฉพาะนราธิวาสที่มีลักษณะเด่นตรงนี้คือกลิ่นหอมรสหวานที่เป็นลักษณะเด่นเลยครับ
อืม กลิ่นหอม แล้วปัจจุบันนี้ได้มีช่องทางการจัดจำหน่ายให้กับเกษตรกรช่องทางไหนบ้างครับ
มีการจำหน่ายในรูปของแปลงใหญ่ซึ่งรวมตัวของเกษตรกรแล้วก็ศูนย์คัดแยก
ครับ
แล้วก็ให้เกษตรกร จำหน่ายขายออนไลน์ขายให้กับจังหวัดต่างๆ
ครับ
ซึ่งไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
อืม
เป็นการขายตรงระหว่างเกษตรกรกับผู้บริโภค
ครับ
ซึ่งจะได้ราคาซึ่งเป็นลักษณะเด่นของลองกองตรงนี้ หนึ่งจะไม่เป็นการหลอกโดยผ่านพ่อค้าคนกลางบางครั้งไม่ได้เอาลองกองของนราธิวาสไปขาย แต่จะมีการขายโดย
อ๋อ
ระหว่างเกษตรกรเองกับผู้บริโภคเลยซึ่งผลดีตรงนี้
ครับ
เกษตรกรก็จะได้ราคาสูง ผู้บริโภคก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพเป็นของนราธิวาสแท้ๆเลยครับ
อ๋อ ครับ ปัจจุบันลองกองนราธิวาสได้รับการจดทะเบียนให้เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ ที่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นลองกองที่มาจากพื้นที่จริง ทำให้มั่นใจได้ว่าผู้บริโภคจะได้รับสินค้าคุณภาพดี อร่อย ได้มาตรฐาน ของแท้เฉพาะถิ่นกันอย่างแน่นอนครับสวนลุงเมธีเนี่ยครับมีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ครับดั้งเดิมผมขอเล่าประวัติคร่าวๆนะครับ ดั้งเดิมผมไม่ใช่เกษตรกรนะครับ
อ้าวเป็นอะไรครับผม
ผม จบช่างยนต์มา
จบช่างยนต์แต่มาทำสวน
ครับบังเอิญมีที่ดินมรดกอยู่สิบไร่ ว่างเปล่าอยู่เลยก็มีความคิดว่าเออเราน่าจะลองทำเกษตรดูไหม
อืม ครับ
ก็บังเอิญในช่วงปีประมาณสามสองลองกองกำลังมีราคาแพงรู้สึกว่าจะแปดสิบบาทอยู่แต่ด้วยการที่ว่าตัวเองไม่มีความรู้
ครับ
ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อ๋อ
ผมมาคิดว่าธรรมชาติในเขา ในป่า ไม่มีการใส่ปุ๋ยไม่มีการพรวนดินไม่มีการรดน้ำไม่มีการดูแลทำไมเขาเจริญเติบโตได้
ครับ
ปรากฏว่าต้นไม้ไม่ตาย แต่ก็โตช้าหน่อยก็ถือว่าผ่าน
อืม
ผมก็มาศึกษาเพิ่มเติมว่าทำยังไงให้อยู่ได้ โดยพึ่งพาธรรมชาติแต่ มีคุณภาพแล้วก็ศึกษาโครงการพระราชดำริการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
แล้วเอามาเป็นข้อมูลแล้วก็ไปปรึกษากับหน่วยงานของทางราชการ อย่างเช่น
อืม
กรมส่งเสริมการเกษตร
ครับ
กรมพัฒนาที่ดินเลยก็ทำให้สวนของผมนี้ฟื้นขึ้นมาได้
แล้วทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสได้เข้ามามีส่วนช่วยเหลือในการพัฒนาการปลูกอย่างไรบ้างให้ได้มีผลผลิตที่มีคุณภาพครับ
ครับเยอะเลยครับเข้ามาส่งเสริมเรื่องการตัดแต่งกิ่ง
ครับผม
การตัดแต่งดอกการใส่ปุ๋ยเพื่อให้มีคุณภาพ ตรงตามหลักวิชาการด้วยการที่ว่าของผมนี้จะพิเศษอยู่อยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมได้รับการรับรองเป็นเกษตรอินทรีย์ Organic Thailand แล้วตอนนี้แล้วก็ได้รับการรับรอง
อืม
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็คือ จี ไอ
อ๋อครับ
ของลองกองตันยงมัด
ครับ
ครับ
แล้วช่องทางการจัดจำหน่ายมีช่องทางไหนบ้างครับ
ของผมจะใช้ จะเน้นตลาดบน
ตลาดบน
ครับเพราะว่าหนึ่งเราได้อาหารปลอดภัย
อืม ครับ
สองคุณภาพ
ครับ
สามรสชาติ พอชิมแล้วเขาก็ได้เขาก็พอใจพอพอใจเขาจะบอกในกลุ่มในเพื่อน
ครับ ครับ
ไลน์ของเขาก็จะกระจายออกไป
ด้วยอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นของลองกองนราธิวาสที่มีกลิ่นหอม รสชาติหวานชื่นใจ จึงเป็นที่ชื่นชอบของผู้รักการบริโภคผลไม้ และเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งภายในและต่างประเทศ ที่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน จนถึงเศรษฐกิจภาพรวมของจังหวัดให้เข้มแข็ง จึงเป็นผลไม้อีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในขณะนี้ครับ แต่ละพื้นที่นะครับล้วนมีเรื่องราวที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตนที่แตกต่างกันไปครับ จังหวัดนราธิวาสก็เช่นเดียวกัน ก็มีผลไม้ที่มีต้นกำเนิดมานับร้อยๆปีเลย และยังได้รับการพัฒนาเรื่อยมา จนกลายเป็นสินค้าเกษตรที่มีความสำคัญต่อจังหวัดนราธิวาสไปแล้วนะครับ
ลองกองนราธิวาสสุดยอดผลไม้แห่งเมืองนรา